ดูไปไหนหรอวะ วันนี้ไม่มีผลไม้ครับ ตัวรอดสุดในเกียร์โอ้ยพูดถูกใจครับส่งพร้อมเพย์มาเลยครับผม ขี้งก เลย limited แล้ว เมื่อไหร่จะหล่อ unlimited อุ้ยตอนนี้ก็หล่อ unlimited อยู่นะครับพี่ปุณธิลา แสงสวยสีสวยใช่วันนี้แสงลงสวยมากเลยแสงแดดอ่อนๆ แต่ร้อนหลังมากเลยครับ พี่สาวกินยาเก่งมากมีจะขวบแล้วไงต้องกินยาเป็นแล้ว แบ่งทุเรียนให้ลูกกินบ้างหรือเปล่าโต๊ดเฮ้ยผมกินหมดเลยครับพี่ประภาเวลาเลยยิ้มน่ารักจริงๆนะยิ้มครับ พี่เคยเห็นตัวจริงแล้วใช่ไหมพี่นัท ตัวเขียวที่ไลท์นะลิน วันนั้นเห็นพี่ชายของเจ๊เขียวที่ยังไม่ลิน พี่ชาย ทุเรียนอร่อยไหมโต๊ดอร่อยมากครับพี่พึ่ง หวานมาก เจอตัวจริงแล้วไม่น่าเลย <laughs> ตัวจริงหล่อแสบตา ใครไม่ชมชมตัวเองก็ชมเองใช่ครับพี่มิ้น เรา ต้องเก็บคำบอกตัวเองไว้ชมตัวเองนะ เห็นได้แทบละลายเลย ยืนตากแดดใช่ป่ะพี่นัท <laughs> เลยแทบละลายโต๊ะพรุ่งนี้เขาเขียวแห่ถ้วยเหรอใช่ครับ พรุ่งนี้แห่ถ้วยลิเวอร์พูลครับ แชมป์เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อแมนยูมาครับพรุ่งนี้ ผมจะใส่เสื้อแมนยูมาครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ มาชกกัน <laughs> เราแบบณเดชน์ยังอายเลยใช่ครับณเดชน์กับมาริโอชิดซ้ายครับถ้าเจอผมอะ แค่ผมไม่ได้เข้าวงการไง ผมไม่ได้เรียนการแสดงมาเฉยครับตรงข้ามคนเดียวเลยโต๊ด สุดหล่อว่าไงอยู่ไป2 วัน แจ่มใสครับ ผมมาทำงานด้วยเหรอใช่ครับพี่บอยโหต้องมาทำงานสิ แล้วลืมฝากบอกว่าเลิกบูลลี่ตุ่นไม่มีน้ำยาได้แล้วโต๊ด พอมีน้ำยาทีเนี้ยน้ำรุนก็เหนื่อยเลยเป็นไงพอตุ่นมีน้ำยาน้ำรุนเหนื่อยเลยขอบคุณนะครับพี่แอปเปิ้ล พอตุ่นมีน้ำยาแล้ว ทีนี้น้ำรุนเหนื่อยน้ำรุนก็ต้องวิ่งอีก โปสเตอร์งานแห่พรุ่งนี้มีช้างด้วยกัปตันจะขี่ช้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ชุดแมนเสื้อแมนยูมาครับพี่เบล เร่งบอกย่าผสมกลิ่นป้าโต๊ด โต๊ดตกของไปเลย น้องรุ่นอยู่ดึกกี่วันแล้วไม่รู้เฝ้าตุ่น